สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรถที่นี่ครับวันนี้วันออกพรรษา สอง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
เชื่อว่าชาวพุทธหลายท่านนะคะ เช้านี้ตื่นแต่เช้าเลยไปตักบาตรทำบุญกัน แม้ว่าเมื่อวานนี้อาจจะหายใจหายคอไม่
ท่านคาดเลยเหรอท่านคาดให้ คาดการว่าจะมาเป็น ประธานกรรมการบริหารพรรคคือใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคอีกทีหนึ่งอันนี้รอกันต่อไปว่าคำพยากรณ์ของแรมโบ้อีสานจะมาร้อนแรงขนาดไหนครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวพักอีกครู่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมช่วงหน้าจะพาไปบ้านคุณยายวัย เจ็ดสิบสอง ท่านหนึ่ง บ้านเนี่ยไฟไหม้ไฟลุกท่วมเลยนะ แต่ปรากฏว่ารถน้ำดับเพลิงของอบต.มาถึง แจ้งยายว่ารถเสียค่ะ ติดตามช่วงหน้าค่ะ
บ้านเขาแดงพัฒนาตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีในอดีตถือเป็นพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากทำให้ชาวบ้านทูลเกล้าถวายฎีกาเมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบถึงการทูลเกล้าถวายฎีกาพระองค์ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและศึกษาหาวิธีแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวบ้านโดยให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น
ซึ่งในความพิเศษของตรงฝายบ้านเขาแดงพัฒนานี่ก็คือว่ามีการสร้างฝายนะครับ ฝายนี่จะ เขาเรียกว่าจะอัดทด ระดับน้ำ ให้สูงขึ้นบริเวณหน้าฝายเนี่ยกรมชลประทานได้ออกแบบให้เป็นอ่างน้ำในพื้นที่ประมาณห้าไร่ซึ่งโดยปกติจะเป็นลำน้ำรูปทรงยังไงก็อย่างนั้นนะครับแต่นี่เราทำข้างหน้าให้มันอ้วนๆเพื่อที่จะเก็บน้ำได้อีกแล้วอันดับต่อมาก็คือว่าตลอดความยาวด้านเหนือฝายนะครับประมาณหนึ่งกิโลกับสี่ร้อยเมตรมีการขุดลอกเพื่อที่จะเพิ่มความจุของน้ำในลำน้ำได้อีกประมาณสัก หกหมื่น ลูกบาศก์เมตรดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือทำไวครับเพียงห้าเดือน
ฝายมีแล้วมีน้ำเนี่ยเราก็ดูดน้ำมาไว้ตามสระของชาวบ้านไว้ใช้ในฤดูแล้งไม่ว่าจะเป็นรถลำไยรถเงาะรถทุเรียนแต่ทำแปลงหญ้าโคนมแล้วก็ส่งผลให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น
ความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมที่แท้จริงจากประชาชน คือพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ได้สละได้อุทิศ ที่ดินของเขาเอง นะครับเพื่อที่จะทำการพัฒนาแหล่งน้ำตรงนี้
ฝายแห่งนี้จึงนับเป็นต้นแบบของฝายที่เกิดขึ้นโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและความร่วมมือระหว่างกรมชลประทานหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่จากความยากจนเดือดร้อนสู่ความสุขและความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน